สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นปวช ปวส วิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีนะครับ ผมดร.เปรมปรีดิ์ หมู่วิเศษ วันนี้เราจะมาพูด ถึงเรื่องแรงจูงใจ เคยได้ยินกันไหมครับ น้องๆ ปวช ปวส เคยได้ยินคำว่าแรงจูงใจไหมนี่ แรงจูงใจหมายถึงอะไรครับ ก็แบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆ ส่วนที่1ก็คือแรงขับ นี่ แรงขับก็คือแรงที่ขับเคลื่อนเรามาจากภายในร่างกาย พูดง่ายๆเป็นหางเสือ เป็นตัวกระตุ้นให้เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะมุ่งมั่นที่จะทำเพื่อให้มันประสบความสำเร็จ ทำเพื่อให้ อยากทำอ่ะ อยากจะทำนี่คือแรงจูงใจ นะครับ อันที่สองเป็นแรงดึง คือดึงเรานะพูดถึงงานแล้วขับมาจากไหนใช่ไหมอันนี้ก็ดึงให้เราทำงาน ดึงให้เรา ประสบความสำเร็จ ดึงให้เราอยากจะเรียนหนังสือ ดึงให้เราอยากจะมุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง นี่คือแรงจูงใจ นะครับ คนเรามนุษย์เราคนหนึ่งเนี่ยเรา อายุก็เพิ่มมากขึ้นเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ เรา ทั้งระดับปวช ปวส แน่นอนครับ ทุกคนต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายในชีวิตเนี่ยหลายๆคนมี เรามาเรียนนี่เราเป้าหมายเราต้องจบปวช เราต้องจบปวส แล้วจบ ธรรมดาไม่ได้นะ ต้องจบเกรด 3.5 เกรดสูงๆ ต้องลงมีทักษะฝีมือที่เยี่ยม นะ พัฒนาตัวเองได้ยอดประมาณนี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเป้าหมายของเราเนี่ย จึงเป็น ตัวขับเคลื่อนเรา ให้เราไปข้างหน้า เป็นตัวที่จะดึงเรา ให้มีความมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมาย ที่ดี ควรจะเป็นยังไง 1 ท้าทายฮะ ควรจะทำในสิ่งที่ท้าทายตัวเอง อยากจะทำอยากจะลงมือทำ เพื่อให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มันต้องท้าทายเราเนี่ยใช่ไหมครับ ถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่ค่อยท้าทาย แรงขับเคลื่อนเนี่ยมันก็มีน้อยหย่อนยาน แต่ถ้าเราทำเป้าหมายที่มันท้าทายในตัวเรา เราก็ จะทำให้เราเนี่ย มุ่งมั่นที่อยากพัฒนาตัวเองเนี่ย ให้มากขึ้น อยากอ่านหนังสือให้มากขึ้นแม้บางทีไม่ค่อยชอบอ่าน แน่นอนนะครับ มนุษย์เราเนี่ย แบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ เขาเรียกว่ามนุษย์ X นี่ นะอยากเป็นไหมมนุษย์ X มนุษย์ X ก็เป็นคนประเภทอะไรครับ ตามธรรมชาติของมนุษย์ ตามธรรมชาติของมนุษย์ก็คืออะไรครับขี้เกียจครับ หลบได้หลบครับ ไม่ขยันไม่ขี้เกียจเอาไว้ก่อน ทำไม่ได้ นอนดีกว่านั่งอย่างเงี้ย นะนั่งดีกว่ายืนอย่างเงี้ยประมาณนี้ไม่รับผิดชอบ เฉยๆแฉะๆอันนี้มนุษย์ X อะไรที่ไม่เคยเป็นธรรมชาตินะครับ ผมก็เป็น ถ้าไม่มีอะไรมาบังคับมาสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเราเองเนี่ย ผมก็เป็น ทุกคนเป็นหมดแหละครับ แต่คนเราเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองให้มาเป็นมนุษย์ Y คือมนุษย์ที่ พัฒนาตัวเอง ทำตัวเองให้เป็นคนขยัน สร้างตัวเองให้เป็นคนรับผิดชอบ ความรับผิดชอบความขยันความอดทนความเสียสละซื่อสัตย์ พวกนี้เกิดจากการสร้างนะครับ ไม่ใช่โดยธรรมชาติ นะ เพราะฉะนั้น ใครที่ขี้เกียจอยู่ นอนตื่นสาย หน่ายทำกิน ไม่ขยันเรียนเราเป็นโดยธรรมชาติของมนุษย์ครับ นั่นคือมนุษย์ X เป็นปกติ แต่ถ้าเรา ขยันเราพัฒนาตัวเองเราฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนรับผิดชอบ ฝึกสำนึก ในการทำความดี รับผิดชอบเจ้านายสั่งงานมาปั๊บไม่ต้องมาควบคุมงานไม่ต้องทำงาน ให้เต็มที่ไม่อบงานไม่อู้งาน หายากนะครับแต่มนุษย์วายเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเราเองขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นเหมือนกันกับเป้าหมายของเรา เป้าหมายเราจะทำอะไรก็ตามนะครับท้าทาย อย่างเช่นอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ หรืออยากจะพัฒนาตัวเองมาสู่ อะไร คนที่ใช้ภาษาได้ดี ก็ต้องฟังภาษาอังกฤษทุกวันต้องท่องศัพท์ นะต้องอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ ต้องทำหลายๆอย่างที่เป็น motivate เรา การพัฒนาตัวเองด้านการเรียนรู้เนี่ยมันช้า มันไม่รวดเร็วหรอกครับ กว่าเราจะพัฒนาตัวเองมาถึงขั้นที่ พูดได้แบบผมเนี่ย มันช้า นะต้องอ่านหนังสือมาให้เยอะๆต้องศึกษาและต้องวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งเป้าหมายเนี่ยมันต้องท้าทายตัวเอง และที่สำคัญต้องเป็นไปได้ เป็นไปได้ได้ยังไง เพราะเราอะไรครับ เพราะเราเนี่ย เราหยุดรู้ตัวเอง นะเรารู้จักตัวเอง ถ้าเรารู้จักตัวเองดีเราก็จะตั้งเป้าหมาย ที่มันเป็นไปได้ กับตัวเอง นะครับ แล้วรู้ว่า รู้วิธีทำด้วยนะรู้วิธีทำ เห็นไหมครับ รู้ตัวเอง ว่าเป็นอะไร นี่รู้ตัวเองนะครับ จากนั้น นำไปสู่เป้าหมาย ของเราเอง นะ คราวนี้เวลา สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ว่าเราจะสำเร็จตามเป้าหมายนั้นเนี่ยเราต้องรู้วิธีทำ รู้วิธี ถูกไหมครับวิธีการ ที่จะนำเราสู่เป้าหมายนั้นคืออะไร เพราะฉะนั้นหลักของการตั้งเป้าหมาย3ข้อนี้ต้องรู้ไว้ให้ได้ ท้าทายตัวเราไหม เป็นไปได้ไหมรู้วิธีการไหมและ ทำทันที ทอทอทอ ทำทันทีเลย อ๋อละเราจะเป้าหมายเราจะเก่งภาษาอังกฤษคือเป้าหมายเนี่ยมันก็มีหลายระยะใช่ไหมครับ นี่ขึ้นมาเป็นขั้นบันไดอย่างเงี้ยนะ1เสร็จ2เสร็จ3เสร็จ4เสร็จ5เสร็จ ก็คือหมายถึงว่าเราตั้งไปเรื่อยๆเป็นขั้นบันไดขึ้นไป นะ คือหลักของการประสบความสำเร็จในการตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ย ก็คือเราต้อง ตั้งเป้าหมายระยะใหญ่ระยะยาวนะไกลไว้ก่อนสูงส่งไว้ก่อน จากนั้น เรา ค่อยทำ แบ่งออกเป็นย่อยๆเป้าหมายย่อยๆทักษะย่อยๆอย่างเช่นเราจะเก่งเรื่อง หนึ่งเนี่ยเราก็แบ่งออกมาว่าต้องไขประแจได้ก่อนนะต้องเดินสายไฟฟ้าด้วยก่อนนะต้อง รู้จักไอตัว IC ID ก็น่าจะอิเล็กทรอนิกส์นะครับไฟฟ้าก็ต้องเริ่มจากรู้จักสายไฟสำเร็จแล้วผ่านแล้วก็ ติดตั้งได้ คำนวณวงจรได้ ค่อยๆเป็นทีละขั้นการเรียนรู้เกิดขึ้นช้า การพัฒนาตัวเองนั้นค่อยๆพัฒนาอย่าใจร้อนครับ นะ อย่างนักวิ่งอ่ะใช่ไหมครับอย่างผมซ้อมวิ่งถ้าใจร้อนเร่ง speed เร็วๆเนี่ยน้ำหนักเราเยอะแป๊บเดียวเข่าเจ็บส้นเท้าเจ็บ พัง นะ เพราะฉะนั้นหลักของการดำเนินไปให้สู่เป้าหมายนั้นก็เป็นแรงจูงใจอันหนึ่งสำหรับตัวเรานะครับ คราวนี้ไอ้ตัวแรงจูงใจเนี่ย มันก็จะมี เป้าหมายแล้วใช่ไหมครับ goal ก็ต้องมีความต้องการจำเป็น นะ need เรามีความต้องการ ที่จำเป็นในการใช้ชีวิต ชีวิตเราต้องดำรงต่อนะครับอันนี้ก็เป็นแรงขับที่ดีอย่างหนึ่งของแรงจูงใจ เราต้องการอะไรบ้างในชีวิตของเรานั้น ก็คือ เนี่ย แรงจูงใจนะครับมีเป้าหมายมีความต้องการความต้องการก็ขั้นที่หนึ่ง เราต้องการ ข้าวครับอาหาร น้ำอาหาร เพื่ออะไรครับเพื่อให้ชีวิตไปได้ ชีวิตอยู่ได้ นะสัตว์ทุกชนิดเป็นเหมือนกันหมดนะเพราะว่าอะไรครับ ถึงเวลาก็ต้องออกทำมาหากินถึงเวลาก็ต้องออกไปหาอาหาร เพื่อมาเลี้ยงดูตัวเอง จริงไหมครับ อาหารก็หมายถึงว่าความต้องการขั้นที่หนึ่งเนี่ย ก็คือเป็นเรื่องของ need เรื่องของปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่ เอาง่ายๆก่อนนะที่เป็นพื้นฐานของมนุษย์ความจำเป็นพื้นฐานเนี่ยก็คือข้าวอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแล้วก็ที่อยู่อาศัย มีหรือยัง ถ้ามีแล้วก็ผ่านขั้นที่หนึ่ง แต่คนเราเนี่ย เมื่อ ผ่านขั้นที่หนึ่งแล้วมีข้าวกินอิ่มมีที่อยู่ให้นอนมีเครื่องนุ่งห่ม ก็อยากจะได้ความมั่นคง ปลอดภัย นั่นหมายความว่าเฮ้ยมีกินวันนี้พรุ่งนี้ต้องมีนะเดือนหน้าต้องมีนะ ปีหน้าต้องมีนะมีงานทำมีเงินเดือนมีรายได้ ก็จะทำให้เราชีวิตของเรามันมีความมั่นคงมากขึ้นใช่ไหมครับเหมือนเราเนี่ย จบปวชปวสแล้วเนี่ย วันนี้เรามีเงินน้อยนักเรียนธรรมดาฮะ มีเงินน้อยอยู่ แต่พอเรา มีเงินมากขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่ม เก็บออม แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีกินในวันข้างหน้า นะซื้อบ้าน ซื้อรถ นะ มีครอบครัวก็เป็นมีความรู้สึกเป็นเจ้าของ พูดได้ง่ายว่ามีสินทรัพย์อยากจะเป็นเจ้าของอยากจะได้บ้านอยากได้รถอยากได้มือถือดีๆ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งของเราที่ให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นมาให้ได้ถึงจุดนั้น นะ นี่ อุ้ยมีบ้านมีรถมีอาหารการกินมีความมั่นคงปลอดภัยแล้ว ทุกอย่าง perfect เราก็ต้องการการยอมรับ ชื่อเสียง ใช่ไหม ก็บริจาคเงินนะ ทำกิจกรรมเพื่อสังคมเป็นนักการเมืองนะ <laughs> เล่นการเมืองอยากเป็นรัฐมนตรีอยากเป็นนายกก็โอเคนะก็เป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่ง ก็คือปัจจัย3ขั้นแรกเนี่ย มันเป็นปัจจัยที่ ดำรงชีพได้แล้ว มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างสบายแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่มีขั้นที่1มีขั้นที่2ก็ต้องพยายามหาขั้นที่3เป็นเจ้าของที่ดินเป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของรถ จากนั้นก็พยายามต่อไปในเรื่องของการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองให้กับวงตระกูล นะให้พ่อแม่ได้มีชื่อเสียงในสังคมบ้างหรือว่าให้ตัวเรามีชื่อเสียง คนจีนเขาบอกเนี่ยต้องสร้างชื่อให้กับวงตระกูล นะคนเดียวไม่พอนะต้องเอาทั้งตระกูลด้วยนะครับ อันดับที่5อันดับสุดท้ายของมาสโลนิสนี่ที่พูดกันเนี่ยมันกำลังจะบอกขั้นสุดท้ายบอกซะก่อนซะแล้วกันนะเป็นมาสโลนิสมาสโลนะ อันที่5ก็คือความสำเร็จ แห่งตน เรามีเป้าหมาย ไหมครับ เรามีเป้าหมายที่ตั้งไว้เมื่อกี้นี้ เราอยากสำเร็จตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ นี่แหละครับคือความสำเร็จแห่งตน self actualization นะ ก็เมื่อเราสำเร็จตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้เราก็รู้สึกภาคภูมิใจ ขั้นที่5เนี่ย เราอยากภาคภูมิใจในตัวเองเราอยากจะรู้สึกว่าเราทำอะไรก็ได้ ให้สำเร็จตามเป้าหมาย คนมีเงิน 100,000 ก็อยากจะมี 200,000 อยากมี 200,000 เป็น 300,000 เป็นล้าน ค่อยๆพัฒนาขึ้นไป นะคนรวยจริงๆก็รวยเป็นแสนล้านยังไม่พอต้องเอาสัก 200,000 ล้านอย่างนี้ ต้องรวยที่สุดในประเทศไทยความสำเร็จแห่งตน คือไม่จำเป็นเรื่องการกินอาหารแล้วไม่จำเป็นเรื่อง ของทรัพย์สินเป็นเจ้าของอะไรแล้วอยากได้ชื่อเสียงก็มีเต็มที่แล้วแต่อยากได้ความสำเร็จแห่งตน บางคนเรียนหนังสือบางคนอยากจะวิจัยบางคนอยากจะท้าทายตัวเอง ในหลายๆด้าน อย่างผมเนี่ยเคยท้าทายตัวเองเรื่องวิ่งมาราธอนก็ทำได้ ใครคิดว่าเราจะวิ่ง 42.195 กิโลเมตรได้ เห็นไหมครับ ด้วยใช้เวลาในการเตรียมและพัฒนาทักษะตัวเองเนี่ย2 ปี เพราะการเรียนรู้การฝึกฝนตัวเองนั้นมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา แน่นอน เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไอ้ตัวแรงจูงใจเนี่ย มันจึงเป็นปัจจัย ที่ขับเคลื่อนชีวิตของเรา ให้ประสบความสำเร็จ ถ้าเราขาดแรงจูงใจ เราก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกไม่อยากจะทำอะไรถูกไหมครับ เราก็ อยู่ชีวิตไปแบบวันๆไม่มีจุดยึดเหนี่ยว แรงจูงใจก็ จะให้เรามีจุดยึดเหนี่ยวในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรนะ goal เนี่ยเป้าหมาย อะไรอีก need แล้วก็ต่อไปก็ belief ความเชื่อ need goal belief goal need belief ความเชื่ออะไรครับ ความเชื่อ อันดับแรกเลย เชื่อมั่นในตนเอง มียังครับ พวกเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองหรือยัง ความเชื่อมั่นในตัวเอง นี่นะความเชื่อมั่นในตัวเองมีหรือยัง เชื่อว่าอะไรครับเชื่อถึง ศักยภาพ ศักยภาพของตัวเราเอง เราเป็นคนมีศักยภาพเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ เราเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเราเอง เพราะฉะนั้น เรา อยากจะลงมือทำเลยใช่ไหมครับ เราเชื่อมั่นว่าเราเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้เราเชื่อมั่นว่าเราเป็นช่างยนต์นายช่างที่เก่งได้เราเป็นช่างไฟฟ้าที่ประสบความสำเร็จได้เรามีศักยภาพเพียงพอ เราเรียนสายปฏิบัติงานนี่ ปฏิบัติการ เพราะฉะนั้นสายปฏิบัติการเนี่ยก็ต้องลงมือทำพัฒนาทักษะฝีมือ ให้เก่งให้ได้ นะ จะเดินสายไฟฟ้าให้เก่งจะซ่อมรถยนต์ให้เก่งหรือจะพิมพ์ดีดจะมีการบัญชีและคอมพิวเตอร์เก่งโปรแกรม เราทำได้เรามีศักยภาพแล้วเราลงมือทำด้วยการ เรียนรู้ และทำ พัฒนาตัวเอง ลงมือทำเรียนรู้ทำเรียนรู้พัฒนาตัวเอง เราก็จะประสบ ความสำเร็จ มีความสำเร็จนะ ใช่ไหมครับประสบกับความสำเร็จ พอเราประสบความสำเร็จแล้วความเชื่อมั่นในตัวเองก็จะมากขึ้น เห็นอย่างวงจรนี้นะครับเป็นวงจรความเชื่อ เราเชื่อว่าเราประสบความสำเร็จได้ เราเชื่อว่าเรามีศักยภาพเพียงพอที่จะทำงาน จะเป็นแรงขับแรงดึงตัวเราเองออกมา เพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคต แรงจูงใจเราเข้าใจจริงๆมันมีมากกว่านี้แต่ที่พูดถึงเรื่องแรงจูงใจ เรื่องโก เรื่องเป้าหมายความต้องการและความเชื่อ ในตัวเองความเชื่อความศรัทธา ที่เรามีว่าเราทำได้เราทำประสบความสำเร็จได้แน่ จะเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตของเรา ให้มีคุณค่า ให้อยากจะทำงานให้ประสบความสำเร็จ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ นักเรียน นักศึกษาปวช ปวส และผู้ที่สนใจนะครับ เรามีศักยภาพเพียงพอที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องใดๆ ในโลกนี้ครับ สวัสดีครับ